ช่วงนี้ปิดท้ายกันหน่อยชวนดูประวัติ
ค่ะ
ของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณนะครับรองนายกรัฐมนตรีที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการพลเอกประวิตรแน่นอนหลายคนคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเพราะว่าก็อยู่คู่กันมาพี่น้อง3ป
ค่ะ
บริหารประเทศกันมาตั้งแต่สมัยเป็นรัฐบาลคสช.หลังการรัฐประหารเมื่อปี 2557 นะครับ คุ้นเคยกันดีเคียงข้างกันมาแล้วก็คือแม้ว่าจะไปชี้พลเอกประยุทธ์ว่านี่แหละคนรัฐประหาร
คนไหนคุณตอนแรกดิฉันเล็ง เพราะว่าปกติเนี่ยเราจะเห็นภาพของพลเอกประวิตรปัจจุบันนะที่เป็นภาพในอดีตนะคะก็ยังมีเขาหน้า
<laughs> ครับ
เหมือนเดิมแต่หุ่นอาจจะเปลี่ยนไปนิดหน่อย
คุณผู้ชม ดูทันหรือเปล่า ยังกระฉับกระเฉงอยู่นะครับยังกระฉับกระเฉงยังไม่ได้มีปัญหาสุขภาพเหมือนในปัจจุบันนะครับคือบิ๊กป้อมเนี่ยเพิ่งฉลองวันเกิดอายุครบ
ค่ะ
77 ปีเมื่อ 11 สิงหาคมที่ผ่านมานี่เอง
ค่ะ
นะครับ 77 ปีนะครับแล้วก็หลายคนจะคุ้นเคยว่าบิ๊กป้อมเนี่ยจะถูกพูดถึงในฐานะที่เป็นเซนคาเบียล connection
อืม
จบมัธยมจากเซนคาเบียลมามีเพื่อนๆมี connection ไปต่อโรงเรียนเตรียมทหารนะครับรุ่นที่ 6 ไปต่อโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ 17 นะครับแล้วก็บรรดาโรงเรียนที่หลายคนมองว่าเสริมสร้างทั้งความรู้ทักษะและ connection ก็จบโรงเรียนเสนาธิการทหารบกหลักสูตรวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 40 นะครับเป็นนายทหารที่เติบโตมาจากกองทัพภาคที่
อืม
1 ภาคตะวันออกคุณผู้ชมสังกัดกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ที่หลายคนคุ้นเคยแล้วก็เรียกกันว่าทหารเสือราชินีนะครับ
ค่ะเขาบอกจริงๆพลเอกประวิตรเนี่ยถือว่าเป็นประธานนะเตรียมทหารรุ่น 6 ด้วยแล้วสโลแกนนี้ที่เขาบอกว่าใช้ได้เลยกับพลเอกประวิตรก็คือคนใกล้ชิดที่บอกมาก็คือ ไม่ฆ่าน้อง <laughs> ไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนคำนี้เนี่ยเขาบอกว่าใช้ได้กับพลเอกประวิตรเลยนะคะแล้วที่เห็นหลังๆมาเนี่ยเป็นนายทหารรุ่นพี่ที่สนิทกับนายทหารอดีตผู้บัญชาการทหารบก2คนก็คือพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาแล้วก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่แหละเพราะว่า
ครับ ชัดเจนครับ
ตอนที่พลเอกประวิตรดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกอนุพงษ์เป็นผู้บัญชาการทหารบก
ครับ
และพลเอกประยุทธ์เป็นรองผบ.ทบ.นะคะ
อันนี้ภาพตอนนัดทานข้าวพรรคร่วมรัฐบาลใช่ไหมครับ
ตอนนั้น ค่ะ ตอนที่พลเอกประวิตรเข้าสู่สนามการเมืองคนก็เอ๊ะตอนนั้นเข้ามาตอนไหนนะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะในรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะตอนนั้นปี 2552 นะคะ ซึ่ง ก็มีข่าวนะนักข่าวที่เขาใกล้ชิดเนี่ยเขาบอกมาว่า ในช่วงนั้นเองเนี่ยคุณสุเทพเทือกสุบรรณ ที่อยู่พรรคประชาธิปัตย์และอยู่ในรัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเอากระเช้าไปเชิญพลเอกประวิตรที่บ้านพักลาดพร้าว
ครับ
71 ให้มาร่วมทำหน้าที่ในฝ่ายรัฐบาลนะคะ ตอนนั้นปี 2552 พลเอกประวิตรได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาผู้อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินประจำกองอำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือกอช.
ครับ
ปลายปี 2553 ด้วย
มีส่วนสำคัญในปฏิบัติการสลายการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงครับแล้วก็ถูกตั้งข้อครหาด้วยเพราะว่ามีปมกล่าวหาเรื่องการขออนุมัติงบประมาณในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินนี่แหละคุณผู้ชม พลเอกประวิตรในระยะอันใกล้ตั้งแต่สมัยเป็นรัฐบาลคสช.ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นจะว่าไปต่อเนื่องเหมือนกันนะครับบางกระแสเนี่ยพอเกิดขึ้น
ค่ะ
มันทำให้พลเอกประวิตรสงวนท่าทีแทบไม่พูดคุยกับสื่อไปพักใหญ่ๆเลยมันก็มีมาแล้วนะครับ
อืม
เอาแบบที่คนคุ้นเคย คุ้นตากันบ้างก็คือฉากการยกมือขึ้นบังแดดของพลเอกประวิตรแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมณขณะนั้นตอนนั้นเนี่ยรอถ่ายรูปคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นะครับ เขาเรียกว่าคณะรัฐมนตรีชุดประยุทธ์5เนี่ยภาพนี้กลายเป็นตำนานเลยฮะ
อืม
นักข่าวแซวนะนักข่าวแซวว่าแหมแหวนเพชรมันจ้าซะเหลือเกินพลเอกประวิตรก็เลยยกมือขึ้นมาบังแดดเท่านั้นเราเป็นเรื่องเลยครับเพราะว่าเห็นนาฬิกานะฮะ
แดดจ้าบังตาแสงแดดมันก็ส่องทั้งแหวนทั้งนาฬิกาสะท้อนกลับมาให้สื่อที่อยู่ฝั่งตรงข้ามที่กำลัง
นาฬิกาโผล่ นี่มาทุกช็อต
บันทึกภาพอยู่นะคะหลังจากวันนั้นภาพเก่าๆก็ถูกรื้อค้นมาเพื่อที่จะดูว่านาฬิกาที่ใส่เนี่ยเรือนเดิมไหมมีกี่เรือนมาจากไหนที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ
ครับ ครับ ขุดกันมาบอกเอ้ยคนละเรือนนะครับดูกันแต่ละเรือนเป็นอย่างไรมีการตั้งคำถามว่าทำไมนาฬิกาเรือนโตราคา แพง
ค่ะ
ริชาร์ดมิลจำนวน9เรือนจึงไม่ปรากฏอยู่ในประเภทของทรัพย์สินอื่นนี่คือปัญหาคุณผู้ชม
อืม
ที่มีราคามากกว่า 200,000 บาทในบัญชีทรัพย์สินที่ยื่นต่อคณะกรรมการปปช.นะครับเมื่อครั้งที่พลเอกประวิตรเข้ารับตำแหน่งรองนายกและก็รัฐมนตรีกลาโหมเมื่อปี 57 หลังการรัฐประหาร
อืม
ทำไมมันไม่มีอันนี้คือปมที่ถูกโจมตีหนักมากในช่วงเวลานั้นนะครับ
ค่ะ
ข้อมูลเอกสารแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของพลเอกประวิตรที่ยื่นต่อปปช.เนี่ย ระบุว่ามีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินประมาณ87ล้านบาทเอากลมๆนะครับมีเงินในบัญชี53ล้านบาทเงินลงทุน7ล้านบาทที่ดิน17ล้านบาทโรงเรือนสิ่งปลูกสร้าง10ล้านบาทรถโฟล์คสวาเกนนะครับและไม่พบว่ามีการยื่นชี้แจงในส่วนของบัญชีทรัพย์สินอื่นที่มีมูลค่าเกิน 200,000 บาทไว้ ถามว่า นาฬิกาอะไรมูลค่าเกิน 200,000 บาท ริชาร์ดมิลครับ
อืม
ที่อยู่บนข้อมือของพลเอกประวิตรหลายคนมองว่าแหมราคามันประมาณ 3,600,000 บาทนะช่วงเวลานั้นอันนี้ผู้สันทัดกรณีด้านนาฬิกาเขาว่ากันนะครับ
ไม่เพียงแต่นาฬิกานะแหวนเพชรที่น่าจะอยู่สัก5กะรัตนะมีการประเมินจากผู้สันทัดแหวนเหมือนกันแหวนเพชรนะมูลค่าในตลาดน่าจะ
ครับ
4-7 ล้านด้วยกันนะคะ
แต่แหวนเพชรนี่ก็เป็นมรดกจากคุณแม่นะครับและสุดท้ายข้อกล่าวหานี้พอปปช.เขารับไปตรวจสอบก็มีมติให้พ้นจากข้อกล่าวหาไป
ค่ะ อืม
บริสุทธิ์นะครับบอกยืมเพื่อนกลายเป็นคือพ้นจากข้อกล่าวหาแต่ยืมเพื่อนมาเนี่ยกลายเป็นคำพูดที่ติดพลเอกประวิตรไปเลยนะครับ
วลีเด็ด ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงบารมีทางการเมืองของพลเอกประวิตรเขาบอกว่าบ่มเพาะอำนาจมาเรื่อยๆนะบารมีสูงขึ้นเพราะว่าช่วงของ
ครับ
การแบบทำหน้าที่ตั้งแต่เป็นรัฐมนตรีอะไรต่างๆนะแต่จะเบรกอยู่ในช่วงที่เป็นรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ไงก็คือกลับไปทำงานของมูลนิธิป่ารอยต่อ5จังหวัด
ครับ
เขาบอกไปดูแลเรื่องของสัตว์เรื่องช้างที่มีปัญหาตอนนั้นนะคะเพราะว่าตอนนั้นเปลี่ยนรัฐบาลแต่ก่อนหน้าเนี่ย
อืม
คือทำงานเสร็จแล้วก็คือกลับมาพอเปลี่ยนรัฐบาลก็มาอยู่ทำงานในมูลนิธิป่ารอยต่อไปนะคะ แล้วก็มีคนพูดถึงว่าบ่มเพาะบารมีอำนาจมาเนี่ยมันก็เพราะว่าให้ไปสังเกตที่บ้านป่ารอยต่อช่วงวันสำคัญวันปีใหม่วันเกิด
อืม
บ้านนี้เต็มเลยพื้นที่คนพรึบ
ครับ
ตบเท้ากันทหารตำรวจบุคลากรในแวดวงต่างๆทั้งราชการเอกชนบริษัทร้านค้าไปอวยพรพลเอกประวิตรกันอย่างเนืองแน่นนะคะ
อ่า กลุ่มคนที่เป็นนักอนุรักษ์นะครับ
บางคนเขาก็เรียกได้ว่าเป็นการวัดรอยเท้าพลเอกเปรมด้วยซ้ำมีการพูดถึงตรงนี้ด้วยนะคะ
ครับ อ๋อ ภาพมันคล้ายๆกันนะ
ค่ะ
เวลามีวันสำคัญก็จะมีคนตบเท้าใช่ไหมเข้าไปนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ก็ในส่วนของสายสัมพันธ์ของพลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์และพลเอกอนุพงศ์ที่ช่วงหลังๆเองก็อาจจะมีข้อสังเกตว่าการที่พลเอกประยุทธ์นั้นไม่กล้าปลดพลเอกประวิตรบ้างละหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยคือพลเอกประวิตรเนี่ยทำหน้าที่ฝ่ายที่แบบว่าดูการเมืองคุมการเมือง
ครับ
เป็นมือประสาน10ทิศรู้จักคนในแวดวงนักการเมืองแล้วก็ทหารตำรวจอย่างกว้างขวาง
อืม
ก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่หลายๆคนเขาบอกโหมีบารมีมีอำนาจที่บ่มเพาะมาเรื่อยๆจนแบบโหเป็นที่เกรงขามของทุกคน
ครับ
และด้วยความที่อาจจะเป็นพี่คนโตมั้งจากน้องพี่น้องทั้งหมด5คนแล้วมาเป็นพี่ใหญ่ของพี่ใหญ่บูรพาพยัคฆ์กับพี่น้องอีก2คนเนี่ยความเป็นพี่เนี่ยมันก็อยู่ในทั้งตระกูลเป็นพี่ในสายเลือดอยู่แล้วแล้วก็เป็นพี่ในทางนี้อีกนะคะความเป็นพี่ใหญ่เนี่ยมันก็คือดูแลน้องๆอะไรอย่างนี้ต่างๆแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยมันก็เลยทำให้
อืม ในสายเลือดเลยนะอ่า
แววฉายแสงมันออกมานะคะ
ครับนี่ได้ยินมาจากนักข่าวสายความมั่นคงของเราบอกพลเอกประวิตรนี่ใจถึงพึ่งได้ตัวจริง นะครับดูแลทั่วถึงนะครับบริหารความพึงพอใจของลูกน้องแล้วก็คนรอบข้างแบบทั่วถึงนะครับเป็นสไตล์แบบลูกพี่ว่ากันอย่างนั้นนะฮะ
จิ
และนี่คือประวัติคร่าวๆของผู้ที่มาเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีนะครับ ช่วงนี้ดูเหมือนว่าพลเอกประวิตรเองก็เริ่มที่จะสุขภาพดีขึ้น ข่าวว่าไปรักษาตัวมาไปจี้ไฟฟ้ามาจืดๆนะครับที่กล้ามเนื้อแล้วก็ดูจะเดินเหินได้คล่องสะดวกขึ้นนะครับ
ค่ะ